ทดสอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ ลองความร้อน BMW ขึ้นลานจอดเฮลิคอปเตอร์ กับตัว OBD ตัวใหญ่ของช่างนะครับได้มาจากเฮียต้าทีเอเตอร์ช็อปจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็สนับสนุนบอกบกไปยืมลองได้เต็มที่เลย นะครับก็เลยลอง EP ต่อไปนะครับ รับลูกสาวขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ จบ EP ภาคทางเรียบไปเรียบร้อยนะครับกับดอยสุเทพครึ่งหนึ่ง ไม่ถึงครึ่งอะประมาณตีนดอยนิดหน่อยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นดอยสุเทพยังไม่ได้ดับเครื่องเลยนะครับต่อจาก part ที่แล้วเกี่ยวกับความร้อน BMW 520d เซลนะครับรหัสตัวถัง G30 ตอนนี้น้ำนะครับยังอยู่ที่ เลี้ยงเครื่องนะครับ86องศาเซลเซียส น้ำมันเครื่องอยู่85น้ำมันเกียร์84กำลังขับอยู่ในเมืองกล้องแผ่นข้างหน้านะครับอันนี้ลูกสาวผมเป็นคนถ่ายแล้วตอนนี้ผมก็จะมีอยู่หน้ากล้องหน่อย เดี๋ยวเราจะขับขึ้นดอยสุเทพ วันหมอกควันพอดีแสบจมูกพอดี นะครับว่าอุณหภูมิจะประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับ BMW ขึ้นดอยสุเทพที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่ถนนกล้องแผ่นแม่น้ำท่าแพนะ วนๆเพื่อจะลัดเลาะคูเมืองเชียงใหม่คนข้ามถนนดีๆฝรั่ง ลัดเลาะคูเมืองขึ้นดอยสุเทพ ผ่านหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตอนนี้ น้ำ ลูกสาวถามว่านี่เครื่องอะไร iPad แล้วเอาไม่ใช่ หนาเตอะเลย86องศาครับน้ำเลี้ยงเครื่อง น้ำมันเครื่อง86น้ำมันเกียร์85เจ๋งเป้งเลยนะครับผม ค่อนข้างภูมิใจแล้วก็พอใจในตัวเลขนี้มากนะครับ ไม่ได้สูงเกินไปนะ คุมค่อนข้างที่จะดีเลย แต่ถ้าเพื่อระยะยาวนะครับก็เราก็ดูแลกันไปนะครับว่าเราใครอยากจะมีลูกเล่นนะครับไปใส่ออยเกียร์แยก หรืออะไรต่างๆกันน้ำนะครับ ทะลักจริงๆถ้าไม่ใส่ก็ได้คุณก็สามารถที่จะ เปลี่ยนตัว ออย เครื่องออยเกียร์จากศูนย์แล้วก็ใส่ตำแหน่งเดิมนะครับเผื่อกันมันมีการรั่วผุ6 ปีนี้ก็น่าเปลี่ยนผมก็น่าเปลี่ยนนะครับน่าเปลี่ยน เพื่อที่จะไม่ให้มันผุน้ำก็จะอาจจะมีตามดผุแล้วมันเข้าในห้องเครื่องก็แล้วแต่นะครับว่าใครอยากจะเปลี่ยนก่อนระยะ ตรงนี้พูดลำบากนะครับ คันนี้ก็ระยะอยู่ที่ 100,000 ฝรั่งข้ามถนนพูดเดี๋ยวจะไปชนครับ 105,000 โล นะครับ 105,000 โล อ่ะโอเคเดี๋ยวไป ว่ากันบนเส้นทางต่อครับ น้ำเลี้ยงเครื่องขึ้นมา 88 แล้วครับนี่ครับ 88 น้ำมันเกียร์ 86น้ำมันเกียร์ 84 ครับ น้ำมันเครื่อง 86 องศา มาจอดอยู่แถวโรงพยาบาลเชียงใหม่รามครับ ภารกิจ ลูกสาวแวะเซเว่นครับ รอครับจอดรถรอก็เท่ากับภาพรวมขับมาแล้วประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะยังไม่ได้ดับเครื่องเลย จอดนิ่งๆมาสักระยะนะครับลูกสาวซื้อเซเว่นก็ซื้อเยอะอยู่นะ น้ำ 87 น้ำมันเครื่อง 87 น้ำมันเกียร์ 82 จอดนิ่งๆนะครับติดไฟแดงแถวเมย่า ตัวเลขน้ำมันเกียร์ลดลงครับ 77 องศา นะครับแล้วก็คูลแลนต์น้ำเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นละ 88 น้ำมันเครื่องก็ 88 น้ำกันเนี้ย ใกล้กันนะครับใกล้กัน อันนี้ความเร็ว รถติดอ่ะไปแล้วไฟเขียวด้วยกล้องถ่ายดูหน้านะเมย่า เดี๋ยวขึ้นดอยสุเทพดูครับว่าจะประมาณเท่าไหร่ วันนี้หมอกควันเยอะจริงๆแสบจมูกขนาดอยู่ในรถยังต้อง คาดจมูกเลยครับ มอไซค์ อุณหภูมินะครับผ่านพระครูบาศรีวิชัยมาตอนนี้น้ำ 88 ครับเกียร์ 84 เส้นทางกำลังไต่ขึ้น ผ่านพระศรีโสดานะครับ ตอนนี้ขับมาถึงประมาณกลางดอยสุเทพครับ อุณหภูมิน้ำนี้อ่านได้ 91 แล้วนะ น้ำเลี้ยงเครื่องนะครับ 91 องศาเซลเซียสน้ำมันเครื่อง 91 องศาเซลเซียส น้ำมันเกียร์ 85 ก็แสดงว่าขึ้นเขานะครับถ้าเวลาขึ้นเขาเนี่ยต่อเนื่อง อุณหภูมิทุกอย่างก็จะขึ้นก็เป็นเรื่องปกตินะ ถ้าดันเขาบ่อยๆอย่างนี้มีลูกเล่นเรื่องพวกออยเกียร์มันก็โอเคดีขึ้นทุกๆอย่างก็ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าใช้ทางเรียบเป็นหลักก็ แล้วแต่นะครับก็ จะใส่เพิ่มเติมก็ได้ไม่ใส่เพิ่มเติมก็ได้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนศึกษาอุณหภูมิก่อนผมชอบศึกษาอุณหภูมิตัวนี้คือมาตรวัดเนี่ยมันไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับจะต้องมี coding เพื่อจะเปิดค่าน้ำมาอีกมันสามารถเปิดค่าน้ำได้นะ coding เปิดค่าน้ำมาได้ นะครับแต่ว่าค่าน้ำมันเกียร์มันก็ไม่สามารถดูได้โอ้รถรุ่นใหม่ๆมันต้องดูอย่างนี้ได้แล้วนะครับน้ำก็ดูได้เกียร์ก็ดูได้ นะฮะตอนนี้อุณหภูมิภายนอก 30.5 องศาเดี๋ยวผ่านแถวๆอีกช่วงหนึ่งของดอยสุเทพก็จะรายงานต่อนะครับเรื่องอุณหภูมิ อุณหภูมิผ่านหอดูดาวสรินทรมานะครับดอยสุเทพ น้ำ 90 น้ำมันเครื่อง 91 น้ำมันเกียร์ 85 บอกได้เลยครับว่าทึ่ง ตอนแรกไม่รู้ตัวเลขพวกนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะ ทึ่งกลัวนิดๆว่าโอ้เจ้า BM ความร้อนมันจะดุเดือด เพราะอย่างที่บ้านผมนี่ Honda City นี่ดุเดือดนะครับ ความร้อนน้ำ 105 Revo เหมือนกันนะครับ Revo ก็ดุเดือดมากกว่านะครับ ขึ้นดอยสุเทพนี่ตอนยังไม่ติดออยเกียร์ก็มี 102 103 104 105 ไปกิ่วฝิ่นแม่กำปองนี่ก็ยืนอยู่ 106 นะครับ 104 105 106 อะไรประมาณนี้ นี่ผมขับแบบความเร็วไม่ได้เหวี่ยงโค้งเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เร็วมาก ลมปะทะก็ไม่ได้เยอะ อุณหภูมิภายนอกตอนนี้ 29.5 เมื่อกี้นี่ 31 พอขึ้นดอยขึ้นมาเรื่อยๆมันจะอากาศจะดีขึ้นดีขึ้น นะครับ อากาศจะเย็น <laughs> ช่วงนี้หมอกควัน นะหมอกควัน ผ่านดอยสุเทพนะครับ ดูว่า เจ้า OBD2 OBD <laughs> ยักษ์ของผมเท่าไหร่ น้ำ 94 ครับ น้ำ 94 น้ำมันเครื่อง 93 น้ำมันเกียร์ 86 ทึ่งตรงน้ำมันเกียร์เนี่ยนะ ปกติถ้าเป็น Revo ผมนี่น้ำมันเกียร์ก็จะขึ้นดุเดือดไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับ จะขึ้นพอๆกับตัวเลขใกล้เคียงกับ coolant เลย เดี๋ยวไปที่ลานจอดฮอครับ ตรงนั้น หลายยี่ห้อผม ทดสอบ ก็มาจบที่ลานจอดฮอ ก็จะเป็นอันว่าจบคลิปสำหรับ BM 520d G30 นะครับ เครื่อง 2.0 ดีเซล เทอร์โบเดี่ยว แต่เขาเขียนว่า Twin Power Turbo นะ แต่เทอร์โบลูกเดียว แล้วก็ 190 แรงม้า แรงบิดเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ แต่แรงบิดมาที่ 2,000 รอบ ตอนนี้ความร้อนขึ้นมาน้ำ 97 แล้วครับ น้ำมันเครื่องก็ 97 น้ำมันเกียร์ 87 ผมใช้เกียร์ดีตลอดเลยนะ ไม่มีการเปลี่ยนเกียร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะลองดู นะครับ ลองดูว่าขับแล้วอุณหภูมิมันจะประมาณเท่าไหร่ เพราะมันก็ง่ายที่สุดนะ จริงๆแล้วคนซื้อรถมาเนี่ยไม่ต้องมานั่งสับกงสับเกียร์ขึ้นขับนู่นขับนี่จริงๆเนี่ยรถระดับนี้นะครับ หรือรถเทคโนโลยีหน้าเนี่ย ถ้าขึ้นแล้วมันมีแรงตลอดก็ดีอย่างเดียว ลงเนี่ยจริงๆเนี่ยโอเคมีการเล่นเกียร์บ้างเชนบ้าง แต่ถ้าสมองกลมันฉลาดนะมันรู้ว่าเราควรจะใช้ความเร็วประมาณเท่าไหร่ ถ้ามันหน่วงให้เปลี่ยนเกียร์ให้อัตโนมัติ ก็ลงดีอย่างเดียวก็ได้ นะฮะแต่ว่า ในทางปฏิบัติมันไวไป นะมันไวไปสมอง ECU แล้วก็สมองเกียร์ต่างๆมันอาจจะยังไม่เท่านั้นนะครับ ถ้ามันมองว่าเอ้ยเราลงชันไปนะครับมันก็ change เกียร์ให้ ลงความเร็วเท่านี้มันดึงให้อะไรแบบนี้ อีกหน่อยมันก็จะมีแบบเอาคอมพิวเตอร์แนะนำหรือจะเป็น manual คุณขับเองหรือจะให้คอมพิวเตอร์เป็นคนไกด์ อีกหน่อยปวดหัวแย่เลย ตอนนี้น้ำเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วนะ ใกล้ถึงแล้วอีกประมาณกิโลหนึ่ง98 98 ตอนนี้ นะครับน้ำ98น้ำ98น้ำมันเครื่อง98น้ำมันเกียร์88จาก OBD ยักษ์ OBD2 ยักษ์นะเดี๋ยวนี้จะเรียก OBD ว่า ไอ้นั่นผมจะเรียกถ้าเอามาแปะตรงนี้ก็กลายเป็น OBD2 ยักษ์ <laughs> อันละหลายหมื่นนะเครื่องใหญ่นี่เครื่องของช่างนะครับยืมมาไอ้ตัวเล็กนี่มันผมกำลังจะเทียบดูเดี๋ยวเอาตัวเล็กมาเสียบดูถ้าความร้อนมัน ใกล้เคียงกับตัวใหญ่นี่ก็ถือว่าใช้ได้ซื้อตัวนั้นเสียบได้เลยนะครับอย่างน้อยมีอะไรดู กล้องแผ่นข้างหน้านี่ เห็นไหม ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นี่ขับแบบไม่ได้ซิ่งเลยนะเนิบเนิบเลยนะเนิบเนิบ เสียงหลังกล้องจะมีเสียงเคี้ยวนู่นเคี้ยวนี่เลยนะต้องขออภัยนะ พอดีบังคับเข้ามาถ่ายคลิปให้ ค่าจ้างเลยเป็นขนมกกแก๊ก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  ตลอดถ่ายดีวะเนี่ยเห็นข้างหน้าวะเนี่ย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะ ช่วยทำมาหากินน่ะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเห็นชัดหรอ ถึงแล้วถึงแล้วกล้องดูแพนไปด้านซ้ายนิดนึงนี่รั้วลานเฮลิคอปเตอร์นะ ลานเฮลิคอปเตอร์อันนี้กล้องแพนกลับมาทางนี้ คน test มาแล้วโอเคเดี๋ยวนะ ถึงเส้นชัยแล้วเตรียมจอดเตรียมจอด98 98 88เดี๋ยวลองจอดแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับ98 องศานะครับ Engine Temporary น้ำเลี้ยงเครื่องนั่นเองนะครับ Oil Temporary นะครับก็จะเป็น98 นะครับ น้ำมันเกียร์ 88 ก็ถือว่าโอเคนะถ้าผมตีว่ามาเมื่อกี้คือ 98 98 88 ถือว่าใช้ได้เลย 98 98 88 เป็นอะไรที่สุดยอดอ่ะ ทดสอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ ลองความร้อน BMW ขึ้นลานจอดเฮลิคอปเตอร์ กับตัว OBD ตัวใหญ่ของช่างนะครับได้มาจากเฮียต้าทีเอเตอร์ช็อปจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็สนับสนุนบอกกไปยืมลองได้เต็มที่เลย นะครับก็เลยลอง ทำให้รู้ว่าอุณหภูมิเวลาขึ้นดอยเนี่ยเท่าไหร่ตอนนี้ก็จอดนิ่งๆนะครับจอดปุ๊บก็ออกนอกรถมาเนี่ย ลืมบอกนะครับตัวแปลงผมนะครับเครื่องเป็น เครื่องยนต์ ดีเซลผมเอาฝาโครงฝาครอบออกหมดนะครับที่มันจะอบความร้อนทั้งหลายเนี่ยผมออกหมดเลยสักหลาดที่มันหุ้มหน้าเครื่อง หุ้มอะไรต่างๆผมออกหมดใต้ท้องอ่างก็เอาออกหมดนะครับ อันนี้คือสูตรของผม นะครับผมก็ออกหมดเลย ไม่ให้ความร้อนมันอบ ให้มันระบายความร้อนได้ดีครับ ไหนๆก็เปิดฝากระโปรงแล้วครับฟังเสียงเครื่องยนต์เก็บบันทึกไว้ครับมีนาคม 2567ขึ้นรถ BM ก็ต้องเนี่ยขอบมันสูง มาดูนะครับจอดพักไว้ประมาณสัก5 นาที ลงเร็วเหมือนกันนะเนี่ย จาก98เมื่อกี้นะครับเหลือ86แล้วนะครับ เครื่องยนต์เหลือ86น้ำเลี้ยงเครื่องนะ86น้ำมันเครื่อง87เกียร์84ถือว่าลงเร็วมากเลยนะ เมื่อกี้ที่แค่ลงไปถ่ายวนๆนอกรถเนี่ยแล้วก็เข้ามาเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับระบายความร้อนได้เร็ว พอสมควรเลยอ่ะโอเค เดี๋ยว ขับลงดอยครับเพราะฉะนั้นอุณหภูมิ ขึ้นดอยสุเทพที่ลานฮอนี้จบเรียบร้อยนะครับผมคลิปโอเคนะครับผม มาดูอุณหภูมิในการลงดอยสุเทพบ้างดีกว่านะครับ เมื่อกี้นี่98ใช่ไหมที่ลานจอดฮอตอนนี้ลงนะ ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยวัดพระธาตุดอยสุเทพมาละ82องศาเองครับ นะครับน้ำ82น้ำมันเครื่อง82น้ำมันเกียร์86ใช้ได้ อุณหภูมิลงมาพื้นราบเรียบร้อยแล้วนะครับ82 81 85นะครับ82ก็คือน้ำ81ก็คือน้ำมันเครื่อง85คือน้ำมันเกียร์ครับผม หน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับตอนนี้กำลังผ่านหน้าราชมงคล ก็เรียบร้อยนะครับ เอามาคืนเฮียต้านะครับ เครื่องน้ำเลี้ยงเครื่อง 86 น้ำมันเครื่อง 86 เกียร์ 84 โอเคนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับเฮียต้าทีออโต้ช็อปจังหวัดเชียงใหม่ ปากซอยเจริญเมืองซอย 6 นะครับ ที่นี่ก็จำหน่ายพวกอุปกรณ์ OBD2 แล้วก็ซ่อมรถนะครับ พวกตระกูล ยุโรป เบนซ์ BM ประมาณนี้นะครับ สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ VIP คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ Line ID @TMX1972Z